นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ส
สวัสดีครับ
วัสดีครับ
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครูจะมีเกมมาให้นักเรียนเล่น เกมนี้มีชื่อว่า สร้างตัวเลข จากมนุษย์ วิธีการเล่นนะครับ โดยครูจะกำหนดตัวเลขมาให้ แล้วให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะครับ ออกมาด้านหน้าแล้วสร้างให้เป็นตัวเลขนั้นๆ ตามที่ครูกำหนดนะครับ
ครับ
นักเรียนอยากดูตัวอย่างไหมครับ
อยากครับ
อยากดูเลขอะไรดี
เจ็ดครับ
เลขเจ็ดนี่ครับเลขเจ็ด
ครับผม
ครับผม
อ๋อ
อ๋อ
ขออีกตัวได้ไหมครับ
ได้ครับ
อยากดูเลขห้าครับ ไม่เลขไม่ไม่ไม่ครับไม่ไม่เห็นเป็นเลขห้าเลยครับ ไม่เห็นเป็นเลขห้าเลยครับ
ไม่เห็นเหมือนเลยครับ ยิ่งไม่เหมือนเลยครับ
เนี่ยเลขห้านี่มาด้านหลังเอามาด้านหน้า
อ๋อไม่ใช่
อ๋อ ต้องใช้
ก็ได้เหรอ
ต้องใช้จินตนาการใช่ไหมครับ
ห้า ใช่ครับ
อ๋อ
นักเรียนพร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
อ่าเราถ้าพร้อมแล้วตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง ห้าครั้ง เอาเฮ้ตบมือห้าครั้งตบอย่างนี้ครับ
อันนั้นมันเสียง
เอามาครับตบมือห้าครั้ง ครับ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ มาโจทย์แรกเลยนะครับ เอาเลขสามครับ ออกมาทำนะครับ ต้องทั้งคู่เลยนะครับครูจะมีเวลาให้ ครั้งละ 30 วินาทีนะครับ เดี๋ยวครูจะจับเวลานะครับ เอาเริ่ม 30 วินะครับ นักเรียนคิดว่าได้หรือยังครับ เลขสาม
เป็นผมกัน
เจ็ดได้แล้วครับ
ได้แล้วครับ
ได้แล้วครับงั้นเราหยุดนะครับ เรามาดูเลขสามยังไงครับหนึ่งโอ้ถูกต้องนะครับกลับไปนั่งที่ได้ ได้เป็นหนึ่งคะแนนนะครับ กลุ่มของกลุ่มของชื่อกลุ่มอะไรครับ
ครับ
กลุ่มมีชื่อไหมครับ
สวีดาผมผมสวีดาครับ
กลุ่มสวีดานะครับ
ติดถือกันนะ
ต่อไปนะครับ
กาว
ต่อไปนะครับ เอาเลข เลขแปดนะครับ
แปดครับ
เลขแปดนะครับ ถ้าพร้อมแล้วขึ้นมาเลยครับครูจะจับเวลาอีกนะครับสามสิบวินาที เสร็จหรือยังครับ
อืม
ครับ
เลขแปด
อืม
ใช่เลขแปดไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
เพื่อนๆช่วยดูหน่อยครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ยใช่แล้วงั้นกลุ่มพิเชษก็ได้ไปนะครับ
กลุ่มสมิดาครับ
กลุ่มสมิดาครับลืมชื่อครับอ้าวอ่านไปสองตัวเลขแล้วนักเรียนคิดว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม สนุกครับ
สนุกดีครับ
สนุกใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าสนุกเราจะไปต่อกันนะครับ
ครับผม
ไปต่อที่เลขสองหลักอะไรนะครับ แต่เราจะไม่พูดเลขสองหลัก เราจะให้นักเรียนบวกด้วยเพื่อทบทวนเรื่องการ การอะไรนะครับ
บวกลบหรือเปล่าครับ
การบวกครับถูกแล้วครับ เรื่องการบวกนะครับ เอาเรามาเริ่มที่ข้อแรกนะครับ เอาสิบสี่บวกสิบห้าเท่ากับเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้า สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบโอ้ยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้าแล้วครับ ถูกแน่ใจนะครับว่ายี่สิบเก้าอ่าถ้าแน่ใจยี่สิบเก้าขึ้นมาทำเลยนะครับครูจะเริ่มจับเวลานะครับสามสิบวินาที เลขสอง
นี่เลขสองโคตรเป๊ะเลย
ยี่สิบเก้าครับ ถ้าพร้อมแล้วจะให้ครูตรวจเลยไหมครับ ว่าถูกหรือไม่ถูกเอ้ยเลขสองเลขสองยังไงครับเลขสอง
ไปครับ
ไม่หัว
ตรงนี้
อ๋อใช่
สองสองเลขเก้าเหรอครับ
ครับ
ตรงนี้ลงมาตรงนี้ใช่ไหมครับเลขเก้าอุ้ยเพื่อนๆว่าอย่างนี้ถูกต้องไหมครับเพื่อนๆครับ
ครับผม
เก่งมากเลยนะผมมือให้เพื่อนๆนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับเลขสองหลักครับ
สุดยอดเลยฮะ
สุดยอดครับ
งั้นเราก็อย่ารอช้าครับ เราต้องต่อครับ เอาเลขต่อไปหกสิบเจ็ดบวกสิบเจ็ดได้เท่าไหร่ครับ
หกสิบเจ็ดบวกสิบเจ็ด
แปดสิบสี่ครับ
นี่ไงคิดเร็วมากเลยอ่ะ
เอา ใช่
เรา
เอาถูกไหมครับแน่ใจไหมครับ
จีจี ถูกครับ
หกสิบสิบเจ็ดได้เท่าไหร่ครับ
แปดสิบสี่
แปดสิบสี่ครับถูกแล้วครับ
แน่ใจนะ
แน่ใจครับ
ผมเพชรโอลิมปิกครับ
วีงั้นก็ขึ้นมาทำเลยสิครับ อย่ารอช้า
เลยเหรอ
แปดสิบสี่
แปดสิบสี่นะครับ
เริ่มจากเวลา 30วิแล้วนะครับ ค่อยๆทำนะครับ เดี๋ยวเวลาครูไปก่อน เลขอะไรนะครับเมื่อกี้
แปดสิบสี่ฮะ
อยากว่า
เลข 14 นะครับ
นัก
ไหนครับเลข8
นี่ไงครับ
เลข 8 เลข4แล้วเลข4
ครับ
อยู่นี่ฮะ
เพื่อนๆนะครับ คิดว่ายังไงครับ เพื่อนเพื่อนทำถูกไหมครับ
ถูกแล้วครับ
อืม
ถูก
ถูกไหมครับ
แล้วค่ะ
เก่งมาก
เลขอะไรนะครับ
แปดสิบสี่
แปดสิบสี่ครับ
นี่คือเลข
เป็ดครับ
ไหนไหนเลขสี่เลขสี่
เลขสี่อยู่นี่
เลขสี่ไงครับ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ใช่ครับก็เลขสามอ่ะ
อืม เก่งมากเลยครับตบมือให้เพื่อนหน่อยตบมือให้เพื่อนหน่อยเพื่อนที่อยู่ด้านหน้า เฮ้ยก็ผ่านไปแล้วนะครับ กับเลขสองหลัก
มีสามนับ
ต่อไปนะครับ เราจะมาทำเลขสามหลักกันนะครับ
อืม
ฮ่าฮ่าฮ่าเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เอาเป็นว่าตอนแรกเราต้องบวกกันก่อนนะครับครูจะให้โจทย์นะครับ คิดนะครับสามสิบห้าสามสิบห้า
ครับผม
บวกเจ็ดสิบ
ครับ
บวกสองได้เท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ด
เท่าไหร่ครับ
สามสิบห้า
สามสิบห้า
บวกเจ็ดสิบ
ร้อย
บวกสอง
โอเคร้อยเจ็ด
ร้อยเจ็ดนะครับ
ร้อยเจ็ดครับ
ร้อยเจ็ดครับ
แน่ใจนะครับว่าเป็นร้อยเจ็ด
ครับ
ถ้าพร้อมแล้ว พร้อมหรือยังครับผมมือหนึ่งครั้งสองครั้ง พร้อมหรือยังครับ
ครับ
พร้อมแล้วขึ้นมาทำได้เลยครับครูจะให้เวลาสามสิบวินะครับ
ทำอะไรวะ
ร้อยเจ็ดอะ
เริ่มจับเวลานะครับ
ต้องเป็นคนทำหนึ่งแล้วทำศูนย์นะ
ถ้าทำหนึ่งกับทำศูนย์เอง
ที่ทำอะไรทำศูนย์
มีศูนย์เลย
มาได้ มันต้องเรียงดิ
อีกยี่สิบวินะครับ
ที่ทำศูนย์ไงอีอีอีไงศูนย์นี่ไงศูนย์
เอ้ยแม่
ไม่ก็
เจ็ดเจ็ดเจ็ดพี่ห้ามกึ่งก้นไง
อีกเก้าวิแล้วครับเจ็ดหก
เหี้ย
ห้า
แม่ทำอะไรอยู่วะเนี่ย
สี่ สามสองหนึ่งหมดเวลานะครับ มาดูครับว่าหนึ่งร้อยเจ็ดยังไงครับ นี่คือเลขเลขอะไรเลขหนึ่งอยู่ตรงไหน
นี่ครับ
ตรงนี้เลขศูนย์นะครับ
นี่ครับ
ตรงนี้ครับ
เลขศูนย์เลขเจ็ดนะครับ
นี่ครับ
เพื่อนๆว่าไงครับ
ได้ครับ
ได้ไหม
ได้ครับ
ถูกต้องนะครับ เก่งมากเลยครับผมมือให้เพื่อนหนะครับผมมือให้เพื่อนหนะครับ
ถ้าทำอะไรอยู่วะเนี่ยเจ็บไหน
เป็นไงบ้างครับกับเลขสามหลัก
โอ้ยากมากครับ
ยากมากเลยครับ
จะต่อเลขสี่หลักเลยไหมครับอ่า
ไอ้ใจใจเย็นๆครับ
เรา งั้นเรา เราขอพักสามสิบวินะครับ ให้นักเรียนหายใจก่อน
ครับ เราก็หายใจตลอดเวลา
เป็นตีนเป็นตีน
เอ้ย
ก็เซลเซลคุ้มไง
ไม่เป็นไรครับต่อไป เป็นไงบ้างครับ
ต่อเลยครับ ต่อเลยครับ
ต่อเลยนะครับ
ครับผม
เราไปบวกเลขสามหลักกันต่อนะครับ เอาเป็นว่าเก้าสิบเก้าบวกสามบวกสิบห้าลบหนึ่ง
ร้อยสิบสิบหกร้อยสิบหก
พร้อมหรือยังครับ พร้อมหรือยังปรบมือหนึ่งครั้งสองครั้ง พร้อมหรือยังครับ
พร้อมครับ
พร้อมออกมาทำได้เลยครับถ้าพร้อม
หาเลขหนึ่งสองตัวเลย
ที่ดา
จะเริ่มจับเวลานะครับสามสิบวินะครับ
เลขหกหมด
เริ่ม
แสดงว่าเลขหกเลขหกคือตำแหน่ง
เอาเอาเมื่อกี้เลขอะไรครับ
มีเลขหนึ่งฮะ
เมื่อกี้เลขอะไรครับ
มีเลขหนึ่งหาเลย เลขหนึ่งฮ อ๋อ
อ๋ออ๋อนั่นเลขหกเหรอ
เลขหก
เลขหกเป็นไงวะห้า
หกอะเออ
อืมจะไหนอะ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
แปดเจ็ด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบัตรได้
หก
ได้แล้วได้แล้ว
ห้าสี่
หมดแม่ไหน
สามสองหนึ่งหมดเวลาครับ เรามาดูครับ เมื่อกี้ได้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยสิบหกครับ
หนึ่งร้อยสิบหกเลขหนึ่งไปไหนครับ
นี่ครับ
เลขหนึ่งอันนี้เลข
เลขหนึ่งครับ
เลขหกไปไหนครับ
มีไหม
ตรงไหนครับเลขหก
นี่ไงครับ
นี่ครับอ๋อ
เพื่อนๆว่าไงครับ
เหมือนค่ะ
เหมือนครับ
เก่งมากเลยครับ ผมให้เพื่อนอีกทีครับครั้งสุดท้ายนะครับ เป็นเป็นยังไงบ้างครับนักเรียนครับกับวันนี้กับ
สนุกครับ
เกมที่ครูนำมาให้เล่นครับ
สนุกครับ ครับไม่เหนื่อยครับ
ได้เหยื่อแล้วครับครูก็หวังว่าเราจะไปเจอกันในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้
ไม่เรียน
เราก็เกมเกม
ไม่เรียนแล้วเหรอครับ
สำหรับวันนี้นะครับ เราก็พอเกมกันแค่นี้ก่อนนะครับ
อ๋อ
เราไปเข้าสู่บทเรียนกันต่อเลยครับ
อ้าว
เออเหนื่อยมาก.